สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะฮะมากันที่เรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเอริกเทนฮากก็โดนยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับเทนฮากเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับการพูดถึงการเทคโอเวอร์นั่นเองโดยที่มีการยืนยันได้เพียงแต่เรื่องของการทำหน้าที่ต่อไปนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งไปแล้วก็คือแจ้งบอร์ดระดับสูงของแมนยูไปแล้วนะฮะว่าสิ่งที่เขาต้องการกับทางแมนยูเนี่ยคืออะไรหลังจากนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการให้ทีมงานเนี่ยทำงานไปแล้วด้วยนะครับทั้งเรื่องของการวิเคราะห์การวางแผนเรื่องของการซื้อนักเตะนู่นนี่นั่นอ่ะคือเอริกเทนฮากได้มีการแจ้งไปแล้วแล้วก็วางแผนไปแล้วทำงานเบื้องต้นไปแล้วนะครับอยู่ที่ว่าทางฝั่งของเบื้องหลังเนี่ยจะมีการจัดแจงอะไรอย่างไรแล้วก็เรื่องของการเทคโอเวอร์เนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับจะเป็นเกลเซอร์ไปก่อนไหมหรือจะเป็นกลุ่มทุนรายย่อยหรือรายหลักนะฮะที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับเทนฮากยังตอบให้ไม่ได้ประเด็นเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ต่อกันนะครับก็มีข้อมูลออกมาจาก CBS Sport นะครับมีการระบุออกมาครับว่ามีโอกาสที่ทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยจะถอนตัวจากการเทคโอเวอร์ครั้งนี้นะครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าทางเกลเซอร์เนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจข้อเสนอที่พวกเขายื่นให้เลยนะฮะอารมณ์ประมาณว่ายื่นไปแล้วแต่มีความรู้สึกว่าข้อเสนอนั้นเนี่ยเกลเซอร์ไม่ได้มองเลยอ่ะมันเป็นข้อเสนอที่ปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยทางกลุ่มทุนจากกาตาร์เขาก็เตรียมที่จะถอนตัวทันทีจะไม่มีการตามตื้อละไม่มีการ bid เพิ่มละเพราะว่า bid มาประมาณ 4-5 รอบละแต่เกลเซอร์ก็ยังแบบไม่ให้คำตอบแล้วก็โดนยื้อเวลามานานมากๆนะฮะหลายสัปดาห์หลายเดือนละส่วนประเด็นเกี่ยวกับการออกบอลของเดวิด เดกากันหน่อยนะครับก็มีในสังคมออนไลน์นะครับที่มีการเอาประเด็นการออกบอลของเดวิด เดกาเนี่ยมาให้ดูกันนะครับในเกมที่เราเนี่ยพบกับซิตี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดนี้มันเป็นจุดที่แฟนผีเนี่ยมีการพูดถึงกันในแต่ละเกมเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือการออกบอลเสียค่อนข้างเยอะหรือตัวเลือกในการออกบอลของเดวิด เดกาเนี่ยเขาเลือกตัวจ่ายเนี่ยได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มักจะไม่สแกนรอบข้างนะฮะในการออกบอลจากหน้าปากประตูนั่นเองนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีคิดในการออกบอลเนี่ยทั้งที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังแบบไม่ได้มากดดันเนี่ยเดวิด เดกาก็เลือกที่จะออกบอลโดยที่อาจจะแบบเหมือนกับไม่ได้คิดอะทั้งที่เพื่อนเนี่ยอยู่ด้านข้างก็มีเหมือนกันที่ยืนพื้นที่ว่างแต่เดกากลับเลือกออกบอลไปตรงกลางแล้วก็ไปเสียให้กับฝ่ายตรงข้ามดื้อๆเลยก็มีเหมือนกันก็ ประเด็นเรื่องเนี่ยเราพูดคุยกันมานานพอสมควรแล้วนะครับทั้งซีซั่นหรือว่าก่อนหน้านั้นอีกนะครับที่เด่นชัดก็คือมาในช่วงยุคนี้แหละเพราะว่าเอริก เทนฮากเนี่ยอยากให้ผู้รักษาประตูเนี่ยมีการออกบอลได้ด้วยมันก็เลยยิ่งแต่เห็นชัดว่าเดวิด เดเคอาเนี่ยทำให้ไม่ได้ทำให้ได้แต่ทำให้น้อยแล้วกันต้องพูดอย่างนั้นนะครับโดยเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมที่เราพบกับซิตี้นี่แหละที่เดวิด เดเคอาเนี่ยออกบอลในจังหวะนี้ครับอันนี้คือจังหวะตัวอย่างเฉยๆนะเราจะได้เห็นว่าตัวเลือกของเดวิด เดเคอาเนี่ยมีนะฮะก็คือตัวเลือกทางฝั่งซ้ายนะครับนั่นก็คือลุคชอนั่นเองนะครับที่ยืนว่างๆอยู่ส่วนตรงกลางวารานกับเดเลิฟเนี่ยมันโดนประกบอยู่แล้วมันจ่ายให้ไม่ได้ละนะฮะเพราะว่าจ่ายไปก็โดนเพชรเร็วแน่นอนอาจจะโดนตัดก็ได้แล้วก็ตามรูปภาพเนี่ยทุกคนไม่เห็นก็คือคาซิเมโร่นะฮะที่อยู่ตรงกลางสามารถไหลมาได้อาจจะมองว่าแคบก็ได้แต่ด้านซ้ายเนี่ยเบอร์นาโดซิวาเนี่ยไม่ได้เพสใส่ลูกชอครับเพราะฉะนั้นว่างแต่เดเคอาเนี่ยเลือกที่จะออกบอลเข้าไปตรงกลางสนามนะครับแล้วก็ไปเสียตรงกลางสนามมันกับเปิดไปให้คู่แข่งนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เราพูดถึงกันไงแล้วก็กูรูหลายๆคนเนี่ยก็พยายามแบบสับเละเลยในประเด็นเรื่องนี้นะครับโดยที่เกมนัดนี้นะครับสถิติออกมาก็คือเดวิด เดเคอาเนี่ยมีการออกบอล 39 ครั้งผิดพลาดไปถึง 20 ครั้งส่วนสเตฟานออติก้าผู้รักษาประตูตัวสำรองของซิตี้นะออกบอลไป 42 ครั้งผิดพลาดเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าการออกบอลของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนทางฝั่งซิตี้เนี่ยทำเซียนเหมือนเรียนมาเลยนะฮะทีนี้ครับมันก็เลยมีการจับโยงไปอีกมีการเปรียบเทียบอีกครับว่าสเตฟานออติก้าเนี่ยก่อนออกบอลเนี่ยเขาก็ใจเย็นนะครับใจเย็นแล้วก็มองดูรอบๆว่ามีตัวไหนว่างไหมนะครับโดยที่ไม่ได้แบบรีบเร่งหรือกดดันตัวเองในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยบอลอยู่กับเท้าแล้วเราต้องรีบออกบอลนะครับไม่ได้แบบมีความคิดประมาณนั้นนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทีมนำด้วย 1-0 นะครับก็ค่อยเล่นได้นะแต่จุดหนึ่งก็คือด้วยความที่ไม่กดดันตัวเองแหละนะครับบอลอยู่กับเท้าผู้เล่นของแมนยูจ้องนะจ้องที่จะเข้ามานะแต่ไม่รู้สึกแบบว่ารนรานอะไรนะครับแล้วก็ทางออติก้าก็มองหาตัวเลือกพยายามมองหาสแกนหานะครับซึ่งมันก็พอมาเปรียบเทียบกับเดวิด เดเคอาเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้สแกนเลยถูกไหมฮะบอลหนึ่งเท้ามีอาการรนรานแล้วก็รีบเตะออกไปเพื่อแบบให้บอลออกไปที่อื่นก่อนนะครับแต่ว่าสเตฟานออติก้าก็ค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะครับเลือกจิ้มได้เลยว่าจะจ่ายคนไหนนะครับแล้วก็เลือกจ่ายไปด้านข้างนะครับที่เพื่อนเนี่ยว่างอยู่นะฮะแล้วก็ขึ้นบอลต่อไปลำเลียงบอลต่อไปนะครับมันก็เป็นความแตกต่างที่ชัดเจนแหละเอามาสรุปให้เราได้เห็นกันซึ่งถ้าเกิดทางเอริก เทนฮากเนี่ยต้องการเล่นโดยการให้ผู้รักษาประตูออกบอลเนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปมันก็ชัดเจนแหละว่าเดวิด เดเคอาอาจจะทำให้แบบนั้นไม่ได้แบบ 100% นะครับทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าบางจังหวะก็มีการออกบอลได้ดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแบบไม่มีดีเลยนะแต่ถ้าเกิดแบบอยากให้มันดีกว่านี้เราก็ต้องหาผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพในเรื่องของการออกบอลดีเข้ามานะครับอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งหรอกครับเป็นเรื่องของการเอามาแล้วก็มาเบียดเล่นตำแหน่งกับเดวิด เดเคอาก็ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับไหน ทางเอริก เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไม่สามารถการันตีมือหนึ่งให้กับเดวิด เดเคอาได้ตลอดไปอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องมองหาผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติแบบนี้เข้ามาแล้วแหละนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็โยงมาที่ 5 ประเด็นเกี่ยวกับซีซั่นนี้แล้วกันนะครับเอามาให้รับฟังกันด้วยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของผู้จัดการทีมนั่นเองนะครับก็ดูแล้วเนี่ยนะฮะผู้จัดการทีมที่คุมทีมณปัจจุบันก็คือเอริก เทนฮากเนี่ยนะครับเป็นผู้จัดการทีมที่ดูแล้วเนี่ยนะครับดูทรงเนี่ยไปได้ไกลนะครับแล้วก็มีแนวทางการนำทีมที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้นักเตะนะครับเลือกซื้อนักเตะนะฮะแล้วก็ระบบการเล่นต่างๆก็ดูดีมีอนาคตขึ้นนะฮะถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบตั้งแต่ป๋าวางมือไปเนี่ยนะครับระบบการเล่นของแมนยูอะไรต่างๆวิธีการเลือกใช้สอยนักเตะรวมไปถึงการซื้อนักเตะเนี่ยมันแข่งขันเกินมันแบบไม่ไปในทิศทางเดียวกันแต่เอริก เทนฮากในช่วงซีซั่นแรกเนี่ยอาจจะคือคำตอบของแมนยูก็ได้นะครับก็คืออาจจะพาแมนยูเนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแนวทางการเล่นชัดเจนนะครับอะไรต่างๆมันดูดีมีอนาคตในช่วงซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับเทนฮากก็เลยอาจจะเป็นคำตอบของแมนยูนี่แหละที่ทำหามานานนะครับรวมไปถึงทรัพยากรของแมนยูก็ดูดีมีอนาคตเช่นเดียวกันสามารถไปได้ไกลอีกหลายปีอย่างเช่นสายเลือดใหม่ก็คือพวกแบบมาร์ติเนสที่เราซื้อกันเข้ามากานาโชที่โดนนั้นขึ้นมามาคาแรดฟอร์ดนะครับไอโทนี่ที่เป็นสายเลือดใหม่ๆเนี่ยนะฮะที่มีการนำกันเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นมาบางตัวแล้วก็มีอยู่ในทีมอีกบางรายรวมไปถึงเตรียมที่จะซื้อกันเข้ามาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกนะฮะเชื่อได้ว่าทรัพยากรของแมนยูในสายเลือดใหม่เนี่ยน่าจะนำพาแมนยูไปได้อีกไกลในอีกหลายปีนะครับในชุดผู้เล่นชุดนี้นะครับรวมไปถึงในช่วงซีซั่นนี้เราได้เห็นว่ามันมีเรื่องของเกี่ยวกับขุมกำลังนะครับขุมกำลังที่บางรายเนี่ยก็ยังไม่ดีมากพอบางรายก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่บางรายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องการเกี่ยวกับคุณภาพเยอะขึ้นกว่านี้นะครับภาพรวมก็คือขุมกำลังภาพรวมของทีมเนี่ยมันยังไม่สามารถทดแทนกันได้ระหว่างตัวสำรองแล้วก็ตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการขยายขุมกำลังให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับเราได้เห็นมาแล้วนะครับว่าในบางเกมเนี่ยเราถึงขั้นที่จะต้องใช้ตัวสำรองลงเล่นติดต่อกันหลายเกมตัวจริงมีอาการบาดเจ็บนะฮะรวมไปถึงมีการผลักดันดาวรุ่งขึ้นมาใช้งานบ่อยครั้งบางเกมมีดาวรุ่งบนมานั่งสำรองเนี่ย 3-4 รายก็มีเหมือนกันผู้รักษาประตู2คนบนมานั่งสำรองก็มีเหมือนกันทั้งที่มันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทีมเนี่ยมันต้องขยายให้มันใหญ่กว่านี้นะครับมีทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นกว่านี้นะฮะสำหรับซีซั่นนี้ประเด็นที่4เนี่ยเราก็ไม่ได้เลวร้ายนะฮะโดยการที่เราเนี่ยมีแชมป์คาราบาวคัพนะครับคว้าโควต้า UCL นะครับอันดับในตารางคะแนนก็ไม่ใช่แบบเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะฮะอยู่อันดับบนๆของตารางคะแนนนะครับเข้าชิง FA คัพอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์ก็ตามถือว่าเส้นทางเริ่มต้นได้ดีของเอริก เทนฮากในช่วงซีซั่นแรกแล้วก็ดูดีมีอนาคตอย่างที่บอกกันไปนะครับหลังจากนี้ครับอาจจะเป็นการสานต่อเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จก็ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าประเดิมกุนซือใหม่นักเตะรายใหม่สายเลือดใหม่ที่ เยอะพอสมควรแล้วนะฮะมันประเดิมได้แบบดูดีมีอนาคตแล้วกันแล้วมันก็สามารถมองถึงการประสบความสำเร็จได้ในอนาคตลำดับต่อไปด้วยนะครับนี่คือ 5 ประเด็นที่น่าสนใจนะส่วนเรื่องของเมสันเมาส์นะครับนักข่าวของสกายปอร์ตเนี่ยก็ได้เดินไปถามเมสันเมาส์นะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วกันนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะฮะก็ไปดู F1 นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยมาที่นี่เพื่อชมการแข่งขันแข่งรถนะครับแล้วมันก็เป็นวันที่น่าตื่นตาตื่นใจแหละนะฮะก็พยายามเบี่ยงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมเจ้าตัวก็ยิ้มแย้มนะแล้วก็หัวเราะเกี่ยวกับคำถามที่นักข่าวของ Sky Sport เนี่ยถามนะครับทีนี้นะครับก็มีข่าวออกมาอีกนะครับจากเทเลกราฟมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 50 ล้านปอนด์ให้กับ chelsea ในช่วงเดือนนี้เพื่อเป็นการคว้าตัวเมสันเมาส์นะครับแมนยูเนี่ยจะสนับสนุนการทำทีมของเทนฮากแบบเต็มที่ในเรื่องการเสริมทัพนะฮะก็นอกจากเมสันเมาส์แฮร์รี่เคนแล้วเนี่ยแมนยูยังต้องการปีกรายใหม่เข้ามาแล้วก็มิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยตอนนี้กระแสข่าวมันชนกันอยู่เทเลกราฟบอกว่าแมนยูยังไม่มีแผนการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เนื่องจากว่ากำลังเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเดวิดเดคานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เดคาต่อไปในช่วงปีถัดไปนะฮะตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่อาจจะตัดไปก่อนนะครับแต่บางสื่อก็ยังมีการเล่นข่าวนะว่าแมนยูต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่นะครับความคืบหน้าของแมนยูก็คือแมนยูเนี่ยมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มันก็เหลือเพียงแต่เรื่องของการเจรจาค่าตัวกับทาง chelsea เท่านั้นเองนะครับเบื้องต้นแมนยูเต็มที่ได้ประมาณ50ล้านปอนด์นะฮะเพราะว่าแมนยูมองว่าเมสันเมาส์ซีซั่นล่าสุดฟอร์มก็ไม่ได้แบบยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็สัญญาเหลืออีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับแต่เราทราบกันดีครับว่า chelsea ต้องการค่าตัวที่สูงกว่านั้นนะครับแมนยูก็พยายามสุดไปว่าเฮ้ยขอค่าตัวมากกว่านี้ไม่ได้นะเพราะว่าสัญญาเหลือน้อยผลงานไม่ได้ดีในช่วงซีซั่นล่าสุดแถมทั้งแมนยูก็ทราบดีว่า chelsea ต้องลดขนาดทีมลงนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของกฎการเงินเล่นงานอยู่นะฮะต้องพยายามหา balance เกี่ยวกับการเงินแมนยูก็เต็มที่ได้ประมาณ50ล้านปอนด์พอนะครับถ้าเกิดมากกว่านั้นผมไม่เอาแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับเคนเนี่ยมันมีความซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าการโน้มน้าวให้เคนย้ายทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะว่าสเปอร์เนี่ยไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายเนี่ยให้กับคู่แข่งในลีกด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าเคนจะเหลือสัญญาอีก1ปีก็ตามเลวี่เองก็เป็นคนที่เจรจาค่อนข้างยากนะครับเจรจาได้แต่มันก็ยากในระดับที่ยากมากๆนะครับทางฝั่งของแมนยูเองก็ต้องคิดหนักเกี่ยวกับการซื้อนักเตะแต่ละรายเหมือนกันยกตัวอย่างอย่างเช่นเคนแล้วก็ทางเมสันเมาส์เนี่ยมันก็ปากันเข้าไป150ล้านปอนด์ up ไปแล้วนะครับแมนยูเองก็ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่จะได้รับเหมือนกันว่าเงินเบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวกับการซื้อนักเตะเนี่ยจะได้รับเท่าไหร่แล้วก็จะมีการบริหารเม็ดเงินอะไรอย่างไรนะฮะจุดนี้ก็ต้องมาติดตามรอดูกันสำหรับเมสันเมาส์เนี่ยโรมาโน่บอกว่าตอนนี้นะครับเบื้องต้นก็คือเหลือแค่เพียงแต่เรื่องของการเจรจาค่าตัวเท่านั้นแหละนะครับ chelsea เนี่ยต้องการประมาณ70ล้านปอนด์80ล้านปอนด์แล้วก็พอสเนี่ยต้องการให้นักเตะเนี่ยอยู่กับทีมต่อไป ส่วนเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยแมนยูก็มีการตกลงแล้วก็ทางนักเตะเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับการย้ายมาแมนยูแล้วด้วยนะครับก็คือใจนักเตะเนี่ยต้องการย้ายแล้วก็เกี่ยวกับประเด็นของผู้รักษาประตูครับถ้าเกิดแมนยูจะซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่จริงๆเนี่ยผู้รักษาประตูรายใหม่เนี่ยจะต้องเป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับสามารถครองบอลได้อะไรประมาณนั้นนะฮะนี่คือคุณสมบัตินะเบื้องต้นนะครับแล้วก็แมนยูกำลังมองหาอยู่นะครับพอประเด็นของเคนนะครับเจมส์ ลักเกอร์ของเทเลกราฟเนี่ยก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่าเคนเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากเอริก เทนฮากเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทางเอริก เทนฮากเนี่ยพยายามแบบผลักดันให้ดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นี่คือกองหน้าที่เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เอริก เทนฮากชื่นชอบแล้วกันนะครับแล้วก็แมนยูก็ชอบแฮร์รี่เคนเนี่ยมานานแล้วด้วยนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับแล้วก็แมนยูถือว่าได้เปรียบเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีในเรื่องของเกี่ยวกับโควต้า UCL นะครับได้เปรียบในการโน้มน้าวแล้วกันนะครับทีมเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีโควต้า UCL แล้วก็การดึงเคนเข้ามาเนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนกับเป็นการส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับแต่จริงนี้ครับมันก็ต้องบอกว่ามันมีคู่แข่งรายใหญ่เหมือนกันนั่นก็คือเรอัล มาดริดนะฮะตามรายงานจาก The Athletic มีการระบุออกมาครับว่าคาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมของเรอัล มาดริดเนี่ยก็ให้ความสนใจในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่คาริมเบนเซม่าเนี่ยก็มีการอำลาทีมนะครับเคนก็เลยเป็นเป้าหมายสูงสุดของอันเชลอตติแล้วก็เรอัล มาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ทอล์กสปอร์ตครับมีการระบุว่าถ้าเกิดเคนเนี่ยจะเลือกย้ายออกจากสเปอร์จริงๆเนี่ยเขาต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไปเพราะว่าเขาต้องทำลายเกี่ยวกับสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของอลันเชลเลอร์นี่คือความต้องการของทางนักเตะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เขาแฮปปี้กับการอยู่ในอังกฤษต่อไปอ่ะเพราะฉะนั้นปลายทางเนี่ยน่าจะเป็น Manchester United มากกว่าที่จะเป็นทีมนอกลีกอย่างเช่นบาเยิร์นหรือว่าเรอัล มาดริดที่มีข่าวนั่นเองนะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับคิมมินแจครับก็มีข้อมูลออกมาจากอัลเฟโดเปดูรานะครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยกับคิมมินแจหรือมีการพูดคุยกับตัวแทนของคิมมินแจแล้วกันประมาณ2ครั้งไปแล้วนะครับแล้วก็มีการแสดงความสนใจอย่างชัดเจนนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือยังแบบไม่ได้แบบมีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับมันเป็นการพูดคุยแบบเบื้องต้นนะฮะมีการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญามีการพูดคุยเกี่ยวกับส่วนเสริมหรือว่าค่าเหนื่อยอะไรต่างๆนะครับประเด็นของอามัดเดียโลครับก็ตอนนี้มีโอกาสนะที่แมนยูจะปล่อยอามัดเดียโลแบบยืมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยถ้าเกิดจะปล่อยจริงๆเนี่ยมี3ทีมปลายทางนะฮะก็คือเวสต์แฮมเอเวอร์ตันแล้วก็เบิร์นลีย์ด้วยกันซึ่งเป็น3ทีมที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะก็รอติดตามกันนะฮะหลังจากที่ดาวรุ่งรายนี้ผลงานดีในระหว่างการยืมตัวแล้วก็แมนยูกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับประเด็นเกี่ยวกับเดียโก้คอสตาแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่ตอนนี้ก็ยังถือว่าคอสตาก็ยังอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูเนี่ยสนใจมากที่สุด นอกเหนือจากนั้นยังมีโดมินิก ลิวาโควิชนะครับผู้รักษาประตูชาวโครเอเชียของไดนาโมซาเกร็บด้วยที่มีค่าสัญญาที่ถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ 8.9 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูกำลังพิจารณาแต่ถ้าเกิดในมุมมองผมนะเอาตัวที่ ซื้อกันเข้ามาแล้วก็สามารถเบียดแย่งกับเดวิด เดกาแล้วก็ราคาไม่ต้องแรงเนี่ยลิวาโควิชเนี่ยน่าสนใจมากกว่านะครับในรายของคอสตาเนี่ยมันแพงเกินไปนะครับประมาณ65ล้านปอนด์นะฮะมันเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ในรายของดีโน่เนี่ยดีเนลสันดูเหมือนว่าแมนยูจะไม่เรียกกลับมาใช้งานนะฮะก็พร้อมปล่อยแบบถาวรทันทีนะครับซึ่งทางคอสตาเองนะครับก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าไม่สนใจเกี่ยวกับข่าวลือที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวเขาแล้วก็สโมสรแมนยูนะครับพร้อมยืนยันว่าเขายังมีความสุขดีกับทางสโมสรอยู่นะครับประเด็นเกี่ยวกับเฟร็ดกันบ้างเฟร็ดเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมงานนั่นแหละในเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวนะครับซึ่งเขาเนี่ยต้องการเป็นคนสำคัญนะครับผมต้องการช่วยทีมดังนั้นเนี่ยมารอดูกันนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ต้องย้ำก่อนว่าเขาเนี่ยยังแฮปปี้และมีความสุขมากๆกับการอยู่กับสโมสรแมนยูในตอนนี้นะครับเฟร็ดเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับฟูแล่มอยู่นะครับในช่วงนี้นะฮะแล้วก็ในรายของวาเวคอร์สรวมไปถึงซาบิเซอร์ก็แน่นอนครับว่าแมนยูจะไม่เซ็นถาวรนะครับโดยที่ตามรายงานล่าสุดก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยสนใจวาเวคอร์สและเตรียมดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้อีกด้วยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ